สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาดูบอนสีกัน ซึ่งเป็นลูกไม้ใหม่นะคะ สีแดงแดงจะถูกจะแพงก็แดงกันไว้ก่อนเนาะ สวยดีค่ะ ถ้าเราเอาไปจัดสวน เอาไปตั้งร้านกาแฟน่าจะสวยนะคะเนี่ย เป็นบอนลูกผสมใหม่ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อ ซึ่งเขาจะเป็นชุดเดียวกันพ่อแม่เดียวกันตรงนี้ค่ะพอเอามาได้แบบนี้ เป็นของสวนคุณปูนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรก็เดี๋ยวดูตามระหว่างคลิปเนี่ยนะคะ สวยมากสะพรั่งมากค่ะป้าสุไม่ได้ปรับกล้องให้แบบว่า เขาแดงเพิ่มจากปกตินะคะ นี่คือกล้องปกติของเขาป้าสุไปถ่ายตอนเย็นด้วยซ้ำไปยังแดงขนาดนี้เลยค่ะ โอ้โหดูสิคะเนี่ยต้นเขาใบดกมากสะพรั่งมากดอก ก้านเนี่ยตกยากด้วยนะคะ จะแบบเนี่ยค่ะสวนคุณปูเนี่ยค่ะโทรหาเขาได้เลยนะคะใครอยากได้ นี่เลยต้นนี้มีจุดมีด่างด้วยมี เขาเรียกอะไรมีจุดๆสีแดงๆเข้มๆมาด้วยเขาเป็นลูกต้นพ่อแม่เดียวกัน เวลาเพาะเมล็ดออกมาเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเหมือนกันทุกต้นใช่ไหมคะบางต้นก็จะมีสี ออกผิดเพี้ยนกันไปบ้าง แต่ก็สวยใช่ไหมคะเนี่ย โอ้โหใบกลมแดงแป๊ดเลย สวยจริงๆเลยค่ะ มองแล้วแบบแสบตาเลยใช่ไหมคะ <laughs> ของสวนคุณปูเขา เลี้ยงไว้นะคะจะเป็นบอน เป็นลูกไม้ใหม่ แต่ก็สวยนะคะเนี่ย สวนคุณปูเขามีไม้หลากหลายนะคะป้าสุก็จะขอบคุณ ผู้ติดตามป้าสุทุกคนที่ช่วยเขาซื้อเวลาป้าสุมาลงรีวิวสวนคุณปูทีไรก็ เหมากันหมดสวนประจำเลยค่ะคุณปูก็จะไปหาไม้ใหม่ๆมาป้าสุก็จะมารีวิวให้เขาอีกทีหนึ่ง เป็นเพื่อนกันค่ะป้าสุกับคุณปูเคยทำงาน ที่โรงพยาบาลพนัสด้วยกัน อันนี้ค่ะสวยไหมคะเนี่ยต้นนี้ก็เห็นมีจุดๆด้วยนะคะ โทรกับเขาโทรหาซื้อเขาได้เลยนะคะ ป้าสุเคยทำงานอยู่โรงพยาบาลพนัสแล้วก็เกษียณออกมาแล้วแต่คุณปูเขายังทำงานอยู่ค่ะเขาเป็นรุ่นน้องเนาะ อันนี้เห็นไหมคะแดงแบบ แล้วก็มีชมพูด้วย ในหนึ่งต้นแล้วก็มีป้ายออกขาวๆด้วย สวยมากเลยค่ะหวานมากใครที่ อยากต้องการก็เนี่ยค่ะเบอร์เขา เอาไปตั้งร้านกาแฟเนาะ สวยเลยค่ะไปจัดแต่งร้านกาแฟเราไม่ต้อง เอาสีอื่นเลยสีนี้ใครมองเข้ามาก็สะดุดตาเลยแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยค่ะ ใบก็ดกทิ้งใบก็ยากด้วย ก็โทรหาเขานะคะ คุณปู เขาขายบอนดีมากเลยค่ะ ที่ป้าสุมารีวิวให้เขา คนก็จะถามเขาว่า จ้างป้าสุมารีวิวเหรอ ไม่ได้จ้างหรอกค่ะป้าสุก็เขาเป็นเพื่อนกันก็เลย ไปรีวิวให้เขาแล้วป้าสุก็ได้เอาบอนสวยๆมาให้ กับผู้ติดตามป้าสุได้ดูด้วยเนาะ เราเพื่อนกันก็ช่วยๆกัน เขาก็ขายบอนดีมากเลยค่ะ แพ็คส่งไม่หวัดไม่ไหวเลย ป้าสุก็ขอบคุณมากค่ะป้าสุไม่กล้าเรียกผู้ติดตามว่า FC มันเขินๆนะคะจะบอกตรงว่าเขิน ว่าเรามี FC อะไรเงี้ยไม่กล้าพูดเลยค่ะ <laughs> ป้าสุก็จะบอกว่าไปผู้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยได้ พูด FC ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะเขินๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่บุคคลสำคัญนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าสุด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้มีบอนดีๆมาให้ดูอีก